หลังจากที่สองยามได้นำเสนอผลงานของปออินทรปาลิตไปแล้วสองเรื่องจากเรื่องเสือใบกับเสือดำปรากฏว่ามีท่านผู้สนใจติดตามกันพอสมควรในลำดับต่อไปนี้ก็ได้นำเชิ้ตดำภาคพิเศษ ชุดดาวโจร บทประพันธ์ของท่านปออินทรปาลิตเช่นเดียวกันในตอนที่ชื่อว่าเสือใบพบกับเสือดำมาให้ได้รับฟังกันอีก มาเริ่มกันเลยดีไหมครับ ขอเชิญครับ ครึ่งปีในเรือนจำบางขวางขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่เหนือแผ่นดินสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีได้เปลี่ยนชีวิตจิตใจของเขาใหม่สิ้นสุดความเป็นเสือถอดเขี้ยวเล็บและก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับของเรือนจำ การที่เขาละพยศทำให้ผู้คุมและพัสดีตลอดจนผู้อำนวยการเรือนจำบางขวางมีความเมตตาสงสารและผ่อนผันให้เขาได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ขุนโจรได้รับโทษอยู่เพียงหนึ่งเดือนผู้อำนวยการก็สั่งปลดตรวนออกเขาได้กระทำตนเป็นที่รักใคร่แก่บรรดาผู้คุมทุกคนพวกนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ต่างยกย่องเคารพนับถือรพิน และครั้งหนึ่งนักโทษจำนวนหนึ่งได้คิดการร้ายวางแผนแหกคุกเป็นการใหญ่ใช้แป๊บน้ำขนาดเล็กประดิษฐ์ปืนพกขึ้นและใช้กระสุนปืนลูกซองเป็นกระสุนแผนการแหกคุกได้กระทำกันเป็นความลับที่สุด นักโทษประจำโรงกลึงคนหนึ่งได้ตั้งตนเป็นหัวหน้าในการแหกคุกนี้ เมื่อถึงฤกษ์งามยามดีการแหกคุกอย่างทะนงองอาจก็เริ่มต้นตอน สิบแปดนาฬิกาเศษของวันที่ สิบสาม เมษายนซึ่งเจ้าหน้าที่ของเรือนจำบางขวางได้บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้อย่างละเอียด ตอนพบค่ำวันนั้นเองเสียงไซเรนได้ดังกึกก้องไปทั่วจังหวัดนนทบุรีก่อความตื่นตระหนกตกใจให้แก่บรรดาประชาราษฎร์ที่มีเคหสถานอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับเรือนจำบางขวาง เจ้าหน้าที่ของเรือนจำคือผู้คุมและเจ้าพนักงานตำรวจได้ร่วมมือกันกำจัดเหตุร้ายอย่างขันแข็งในเวลาที่เกิดเหตุหลวงทันทการวิจิตรผู้อำนวยการเรือนจำบางขวางกำลังยืนสนทนาอยู่กับเสือดำซึ่งคุณหลวงได้มาเยี่ยมเขาที่หน้าห้องขัง หลวงทันทการสั่งผู้คุมไขกุญแจขังนำตัวรพินออกมานอกห้องทันทีคุณหลวงมีความรักใคร่เสือดำเป็นพิเศษ ตลอดเวลาที่เสือดำถูกคุมขังอยู่ที่นี่ผู้อำนวยการได้มาเยี่ยมเยียนเขาแทบจะทุกวันซื้อเสื้อผ้าผลไม้บุหรี่มาให้ขุนโจรและคุณหลวงมักจะขอร้องให้รพินเล่าอดีตของเขาให้ฟังอยู่เสมอ พวกนักโทษแหกคุกได้กรูกันไปยังตึกกองบัญชาการเพื่อจะเข้ายึดคลังอาวุธ หลวงทันทการกับเสือดำได้ต่อสู้ขัดขวาง ขุนหลวงมอบปืนพกของตนให้เสือดำหนึ่งกระบอกรพินได้แสดงความสามารถอาถรรพ์ของเขาในลวดลายของเสือเก่าป้องกันคลังอาวุธไว้ได้เขายิงนักโทษตายสองคนส่วนตนเองถูกยิงที่ต้นแขนมีบาดเจ็บไม่สู้สาหัสนัก การแหกคุกของนักโทษหมู่นั้นได้สิ้นสุดลงเมื่อตำรวจประจำเรือนจำยกกำลังมาช่วยผู้คุมยิงสกัดกั้นและจับกุมตัวนำเข้าห้องขังตามเดิมปรากฏว่านักโทษที่คิดแหกคุกครึ่งหนึ่งถูกยิงตายหรือบาดเจ็บสาหัส คุณงามความดีของเสือดำที่ได้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของเรือนจำจนกระทั่งตัวเองได้รับบาดเจ็บทำให้ขุนโจรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้คุมชั้นในทันทีเขาไม่ต้องนอนในห้องขังแล้วมีความเป็นอยู่สุขสบายขึ้นมีสิทธิอิสระเท่ากับผู้คุมทั่วๆไปและได้เป็นคนสนิทของผู้อำนวยการเรือนจำบางขวาง เขาไม่ต้องทำงานอะไรนอกจากควบคุมนักโทษและคอยรับใช้ผู้อำนวยการอย่างใกล้ชิดเป็นที่รักใคร่ไว้วางใจของหลวงทันทการมาก หกเดือนในคุกบางขวางเป็นเวลาที่ผ่านไปอย่างล่าช้าน่าเบื่อหน่าย ร้อยตำรวจโทมนตรีมานวิสุทธิ์อัศวินแห่งกองปราบพิเศษซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของขุนโจรได้มาเยี่ยมเขาเสมอๆความรักของรพินที่มีต่อมนตรียังดื่มด่ำอยู่ในหัวใจของเขาเหมือนกับว่ามนตรีเป็นลูกชายของเขาโดยแท้จริง ร้อยตำรวจโทมนตรีก็เคารพรักและกตัญญูต่อเขาเสมือนหนึ่งพ่อบังเกิดเกล้า ทุกครั้งที่มาเยี่ยมเขาจะต้องซื้อข้าวของติดมือมาฝากพ่อของเขาเสมอ เสือร้ายแห่งกองปราบพิเศษดีใจมากเมื่อทราบว่าพ่อของเขาได้เลื่อนฐานะจากนักโทษเป็นผู้คุมและเป็นคนสนิทของผู้อำนวยการเรือนจำตอนสายวันอาทิตย์ร้อยตำรวจโทมนตรีได้มาเยี่ยมเสือดำเหมือนเช่นเคยมนตรีได้รับความสะดวกสบายในการเยี่ยมขุนโจรเป็นพิเศษเพราะเขาเป็นนายร้อยตำรวจอัศวินแห่งกองปราบได้ขึ้นมาหาพ่อของเขาบนตึกกองบัญชาการซึ่งขณะนั้นเจ้าพ่อแห่งกาญจนบุรีกำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนไม้ยาวหน้าห้องผู้อำนวยการเรือนจำสองพ่อลูกได้ทักทายกันและถ่ายถามทุกสุขซึ่งกันและกันมนตรีซื้อผลไม้มาฝากเขาหลายอย่างเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้นอีกอย่างละตัว ยังไงลูกพ่อได้ข่าวจากตำรวจคนหนึ่งเขาบอกว่าแกทลายซ่องธนบัตรปลอมได้เมื่อวันอังคารที่แล้วมาใช่ไหมมนตรี จ้าพ่อฉันเกือบจะถูกยิงตายแล้วละมันจะเล่นงานฉันด้วยขาบายแต่ฉันยิงมันก่อนฝีมือยิงปืนพกของฉันซึ่งพ่อสอนช่วยฉันรอดตายอย่างหวุดหวิดทีเดียว รพินยกมือขวาตบบ่าลูกชายของเขาด้วยความรัก พระท่านไม่เข้ากับคนผิดอธรรมย่อมพ่ายแพ้ธรรมะเสมอแกเป็นเจ้าพนักงานที่ทำงานตามหน้าที่ผู้ที่ทุจริตคิดไม่ชอบมันจะต้องปราชัยแกเสมอนี่ซื้ออะไรมาอีกล่ะโอ้เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้นความจริงเสื้อของพ่อก็มีอยู่อีกหลายชุดไม่จำเป็นจะต้องซื้อหามาให้พ่ออีกเลยเปลืองเงินเปล่าๆเงินเดือนของแกน่ะพอใช้หรือเปล่ามนตรี จ้าฉันพยายามกระเม็ดกระแหม่เสมอเรื่องค่าใช้จ่าย ร้อยตำรวจโทมนตรีนิ่งอึ้งไปสักครู่ก็เงยหน้ามองดูขุนโจรแล้วมนตรีก็ถอนหายใจหนักๆรพินมองดูกิริยาของลูกชาย แล้วก็กล่าวถาม เจ้ากำลังจะบอกอะไรกับพ่อไม่ใช่เหรอ ใบหน้าของร้อยตำรวจโทหนุ่มเศร้าสลดลงทันทีเขาไม่อยากจะบอกความจริงให้รพินทราบเลยเพราะเขารู้ว่าขุนโจรจะต้องได้รับความเศร้าโศกเสียใจอย่างมากแต่จำเป็นที่จะต้องบอกให้เสือดำทราบ พ่อฉันมีข่าวร้ายที่จะเล่าให้พ่อฟังรพินพยักหน้าช้าๆเออเล่าเถอะลูกข่าวร้ายเกี่ยวกับอาผู้หญิงของแกใช่ไหม เขาหมายถึงทัศนีเมียรักของเขา ติ๋วไม่ได้ไปเยี่ยมพ่อเกือบเดือนแล้วนี่แต่เจ้าคงไปมาหาสู่เขาอยู่เสมอไม่ใช่เหรอเขาสุขสบายดีหรือยังไงแล้วแม่แดงน้องสาวของแกล่ะ มนตรีถอนหายใจอีกครั้งหนึ่ง พ่อพ่อทำใจดีๆไว้นะพ่อนะฉันเสียใจที่จะบอกให้พ่อทราบว่าอาติ๋วกับน้องแดงตายแล้วฉันเพิ่งทราบข่าวเมื่อวานนี้เอง เจ้าพ่อสุพรรณบุรีตะลึงเผลอตัวอุทานออกมาดังๆมนตรีติ๋วกับแม่แดงตายแล้วหรือนี่ เขายกมือจับแขนนายตำรวจหนุ่มเขย่าค่อนข้างแรงเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เอ๊ะมันเป็นความจริงหรือมนตรีจ้าพ่อพ่อทำใจให้สงบฉันจะเล่าให้พ่อฟังอาเกรียงศักดิ์กับอาติ๋วและก็น้องแดงพากันเดินทางไปจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่สิบสองเดือนนี้เพื่อไปเยี่ยมน้าชายของอาติ๋วซึ่งเป็นนายอำเภอและกำลังเจ็บหนักทางนครพนมเขาโทรเลขบอกมาเล่าต่อไปมนตรีขุนโจรพูดเร็วปรือแล้วเป็นยังไงทั้งสามคนน่ะเดินทางโดยรถยนต์โดยสารจากอุดรไปนครพนมแต่มันเป็นคราวเคราะห์ของอาติ๋วรถโดยสารคันนั้นถูกไอ้เสืออินจอมโจรของจังหวัดนครพนมดักปล้นกลางทางอาเกลียงศักดิ์กับพลตำรวจคนหนึ่งซึ่งโดยสารรถคันนั้นไปด้วยใช้ปืนยิงต่อสู้กับไอ้เสืออินและก็พรรคพวกของมันใช้ปืนกลมือยิงกราดมาที่รถและก็ผู้โดยสารอื่นๆอีกสี่คนอาเกรียงศักดิ์ถูกยิงขาขวาบาดเจ็บสาหัสบังเอิญรถยนต์ของสรรพสามิตมาประสบพบเหตุเข้าไอ้อินจึงพาพรรคพวกล่าถอยเข้าป่าพวกสรรพสามิตช่วยเหลือนำคนเจ็บและก็คนตายส่งกลับมาจังหวัดอุดรอาเกรียงศักดิ์ว่าจ้างชาวพื้นเมืองให้นำเขาเดินทางกลับกรุงเทพเวลานี้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลกลางอาการสาหัสมากนายแพทย์ว่าบางทีจะถึงกับต้องตัดขาฉันไปเยี่ยมอาเกรียงศักดิ์เมื่อวานนี้เองอาการของเขาน่าวิตกมากเชียวพ่อ อาเกรียงศักดิ์ขอร้องให้ฉันเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟังศพของอาติ๋วและก็แม่แดงฝากไว้ที่วัดวัดหนึ่งในจังหวัดอุดร ข่าวร้ายของเมียและลูกรักทำให้รพินได้รับความเศร้าสลดใจอย่างที่สุดเขาไม่นึกไม่ฝันเลยว่าทัศนีกับลูกสาวของเขาจะต้องจบชีวิตอย่างง่ายดายเช่นนี้ ไอ้เสืออินรพินพูดและขบกรามแน่นแววตาวาวรอดน่ากลัวไอ้อินโหดร้ายทารุณนักฆ่ากระทั่งผู้หญิงและเด็กฮ่าฮ่าไอ้อินชีวิตของมันจะต้องตายด้วยมือพ่อมนตรีพ่อเห็นจะอยู่บางขวางต่อไปไม่ได้อีกแล้วเหตุการณ์แบบนี้ทำให้พ่อตกเป็นไอ้เสืออีกครั้งหนึ่ง อัศวินแห่งกองปราบพิเศษสั่นศีรษะช้าๆรู้ความหมายในคำพูดของขุนโจรเป็นอย่างดีอย่าพ่ออย่าคิดในสิ่งที่ไม่ควรนะพ่อนะพ่อไม่มีโอกาสจะหลบหนีไปจากบางขวางได้หรอกขอให้พ่อทนรับกรรมต่อไปเถอะพ่อคงจะได้ลดโทษทุกๆปีโทษของพ่อตลอดชีวิตอาจจะเหลือยี่สิบปีเท่านั้นและถ้าถึงคราวมีการพระราชทานอภัยโทษอีกพวกผู้คุมเขาบอกฉันว่าพ่อเป็นเสือร้ายที่ถอดเขี้ยวเล็บแล้วท่านผู้อำนวยการรักใคร่ไว้วางใจพ่อมาก พูดจบเขาก็กราบลงบนบ่าขุนโจรอย่าว่าฉันสอนพ่อเลยนะพ่อฉันรักและก็เป็นห่วงพ่อมากมั่นใจเสมอว่าวันหนึ่งพ่อคงจะพ้นโทษออกจากเรือนจำนี้ไปอยู่กับฉันเปิดโอกาสให้ฉันได้สนองคุณพ่ออย่างเต็มมือฉันรู้ใจพ่อดีพ่อกำลังคิดจะแก้แค้นไอ้เสืออินพ่ออยากจะฆ่ามันด้วยมือของพ่อเองแต่มันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อพ่อยังเป็นนักโทษอยู่แบบนี้การปราบปรามไอ้เสืออินเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานเขาฉันจะลองพูดกับท่านผู้บังคับการขออนุญาตนำกำลังตำรวจเดินทางไปนครพนมเพื่อปราบปรามไอ้เสืออินให้ได้ถ้าหากฉันได้พบกับมันแล้วก็พ่อมั่นใจเถอะไอ้อินจะต้องเป็นศพแน่ๆรพินเม้มปากแน่นทอดสายตาเหม่อมองไปข้างหน้าโดยไม่มีจุดหมายหวนนึกถึงเมียและลูกของเขาที่ถูกฆ่าตายอย่างน่าอนาถความเครียดแค้นบังเกิดขึ้นท่วมล้นหัวใจเขาเขาบอกตัวเองว่าเขาเป็นคนดีต่อไปอีกไม่ได้แล้วเขาจะต้องหาช่องทางแหกคุกบางขวางให้ได้และถ้าโชคช่วยให้เขาได้รับอิสรภาพเขาก็จะเดินทางมุ่งตรงไปยังนครพนมสืบหาตัวเสืออินเพื่อสังหารจอมโจรผู้นั้นด้วยมือของเขา นับตั้งแต่วันนั้นมาเจ้าพ่อสุพรรณบุรีมีกิริยาหงอยเหงาผิดปกติเขาครุ่นคิดถึงไอ้เสืออินตลอดเวลาแทบจะกล่าวได้แทบทุกลมหายใจของเขาเพื่อนนักโทษที่ส่งมาจากอุดรธานีคนหนึ่งซึ่งเป็นนักโทษในคดีอุกฉกรรจ์ได้เล่าให้รพินฟังว่าเสืออินเป็นจอมโจรที่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งซึ่งตำรวจได้พยายามทำลายล้างมาเกือบสองปีแล้ว เสืออินมีบริวารมากมายมีอาวุธปืนที่ทันสมัยเป็นคนหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่สักเต็มตัวอายุไม่เกินสามสิบปีโหดเหี้ยมทารุณอย่างที่สุดปล้นทีไรก็หมายถึงชีวิตของเจ้าทรัพย์เป็นที่เกรงกลัวแก่บรรดาชาวจังหวัดนครพนมและจังหวัดอุดรธานีเสืออินเคยปล้นรถโดยสารประจำทางหลายต่อหลายครั้งแล้ว วันคืนที่ผ่านพ้นมานี้รพินพยายามหาช่องทางที่จะแหกคุกบางขวางแต่มองไม่เห็นความสำเร็จกำแพงคุกสองชั้นสูงตระหง่านปืนกลหนักบนหอคอยกลางเรือนจำก็สามารถยิงได้รอบตัวและอาจจะยิงถูกที่หมายทุกๆแห่งในเขตเรือนจำนี้โดยหาที่อับกระสุนได้ยากที่สุดเสือดำไม่มีสมัครพรรคพวกไม่มีอาวุธปืนดังนั้นเขาจึงได้แต่คิดแหกคุก แต่ไม่กล้าพอที่จะเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตเพราะไม่มีช่องทางอะไรเลยจนกระทั่งโอกาสเป็นของเขาเมื่อมีความพยายามที่ไหนก็มีความสำเร็จที่นั่น คณะข้าหลวงประจำจังหวัดต่างๆได้รับคำสั่งให้เดินทางมาประชุมที่กระทรวงมหาดไทยก่อนที่บรรดาข้าหลวงทั้งหลายจะเดินทางกลับจังหวัดของตนคณะข้าหลวงได้พากันมาเยี่ยมและดูกิจการของเรือนจำบางขวางเป็นทางการกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือด่วนมาถึงหลวงทัณฑการเพื่อแจ้งให้ทราบและขอให้เจ้าหน้าที่เรือนจำให้ความสะดวกคอยต้อนรับเพื่อนำชมกิจการต่างๆทั่วเรือนจำทั้งนี้ก็เพื่อให้บรรดาข้าหลวงไปปรับปรุงเรือนจำในจังหวัดของตนให้มีระเบียบเรียบร้อยดีขึ้นเท่าที่จะทำได้ วันนั้นก่อนเวลาสิบนาฬิกาเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ของเรือนจำบางขวางทุกหน่วยทุกแผนกเตรียมการต้อนรับข้าหลวงจังหวัดต่างๆอย่างพร้อมเพรียงผู้อำนวยการเรือนจำจัดให้มีการเลี้ยงอาหารกลางวันที่นี่เจ้าหน้าที่ของเรือนจำต้องทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยห้องคุมขังนักโทษทุกๆแดนสะอาดเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับคำสั่งให้แต่งเครื่องแบบเพื่อให้เป็นระเบียบงามตา คณะข้าหลวงประจำจังหวัดต่างๆเดินทางมาถึงแล้วพัสดีสองคนซึ่งเป็นผู้มีอาวุโสนำท่านข้าหลวงผ่านประตูชั้นนอกเข้ามาและเมื่อทุกคนอยู่ในกำแพงชั้นนอกของเรือนจำบางขวางประตูชั้นนอกก็ถูกปิดร้อยโซ่ลั่นกุญแจ พัสดีทั้งสองนำคณะข้าหลวงเดินมาตามถนนภายในกำแพงชั้นนอกเป็นที่ว่างเปล่ามีพันไม้ดอกสนามหญ้าปลูกไว้งามตาด้วยฝีมือนักโทษ ในเวลาเดียวกันนั้นเองประตูเรือนจำชั้นในก็ถูกเปิดออกหลวงทันทการผู้อำนวยการเรือนจำผู้คุมสองคนและรพินเดินผ่านประตูออกมาอย่างรีบร้อนเป็นครั้งแรกที่ขุนโจรได้แต่งเครื่องแบบผู้คุมที่ถูกต้องหลวงทันทการแต่งเครื่องแบบตรวจการคาดเข็มขัดสายกระสุนปืนพกและมีปืนรีวอลเวอร์เก้ามมสองกระบอก ส่วนตัวผู้คุมทั้งสองและเสือดำไม่มีอาวุธติดตัวเลย พัสดีคนหนึ่งแนะนำให้บรรดาท่านข้าหลวงรู้จักกับผู้อำนวยการเรือนจำบางขวางหลวงทันทการได้กล่าวปฏิสันถานตามสมควรบรรดาข้าหลวงได้เข้ามาห้อมล้อมแนะนำตัวเองให้รู้จัก ข้าหลวงที่เคยรู้จักคุ้นเคยกับหลวงทันทการมีอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบคนได้ทักทายสัพยอกหยอกล้อกับผู้อำนวยการเรือนจำบางขวางในฐานมิตร ข้าหลวงผู้สูงอายุคนหนึ่งปราดเข้ามาสัมผัสมือกับหลวงทันทการ ไม่ได้พบกันนานแล้วคุณหลวงผมรู้สึกว่าคุณหลวงยังแข็งแรงดีและก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสบายดีหรือครับ ขอบคุณครับคุณพระผมสบายดีเสมอดีใจมากที่ได้พบกับใต้เท้าเชิญข้างในเถอะครับเชิญทุกคนยืนคุยกันตรงนี้แดดมันร้อนหน่อยผมจะพาชมกิจการของเรือนจำให้ทั่ว ใครคนหนึ่งพูดเสริมขึ้น สำคัญเวลาขาออกถ้าคุณหลวงไม่ยอมให้พวกเราออกไปจากเนี่ยก็เห็นจะแย่ละ ต่างมองดูหน้ากันและก็หัวเราะขึ้นพร้อมๆกันทันใดนั้นเองเหตุการณ์ที่ไม่นึกฝันก็เกิดขึ้นเจ้าพ่อสุพรรณบุรีตัดสินใจเด็ดขาดเพื่อหลบหนีออกไปจากบางขวางเป็นการเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตแต่เขาก็ต้องทำเพราะขณะนี้เขาอยู่ในกำแพงชั้นนอกซึ่งโอกาสเช่นนี้จะหาไม่ได้อีกแล้ว อันหนึ่งปืนกลหนักบนหอคอยก็ไม่มีตำรวจประจำปืนเพราะเป็นเวลากลางวันรพินปราดเข้ามายืนข้างหลังหลวงทันทการใช้ความว่องไวฉับพลันกระชากปืนพกในซองปืนทั้งสองกระบอกออกมาถือไว้แล้ววิ่งตรงไปยังประตูชั้นนอกโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ทุกคนตกตะลึงไปชั่วขณะครั้นแล้วหลวงทันทการก็ร้องเอะอะขึ้นให้ผู้คุมติดตามจับเจ้าพ่อสุพรรณบุรีผู้อำนวยการเรือนจำนึกไม่ถึงว่าเสือดำจะกล้าทำการอย่างทรนงองอาจเช่นนี้พัสดีคนหนึ่งวิ่งเข้าไปในประตูชั้นในร้องตะโกนเรียกตำรวจรักษาการให้ออกมาช่วยกันจับขุนโจรความโกลาหลอลหม่านเกิดขึ้นผู้คุมทั้งสองคนวิ่งติดตามไปอย่างกระชั้นชิด รพินหันมามองดูและยกปืนพกในมือขวายิงขึ้นไปในอากาศสองนัดผู้คุมทั้งสองหยุดชะงักไม่กล้าติดตามเป็นแต่ร้องตะโกนบอกให้เจ้าหน้าที่รักษาประตูขัดขวางไว้ผู้รักษาประตูทั้งสองคนลุกขึ้นจากเก้าอี้วิ่งมายืนขวางประตูทันทีคนในกระชากปืนพกที่เหน็บไว้ใต้เข็มขัดออกมายกขึ้นจ้องจะยิงเจ้าพ่อสุพรรณบุรีแต่ความรวดเร็วของเสือดำเหนือกว่าปืนพกกระบอกที่ถืออยู่ในมือข้างซ้ายแผดเสียงขึ้นผู้คุมร่างใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาประตูสะดุ้งเฮือกสุดตัวหน้านิ่วคิ้วขมวดปล่อยปืนพกในมือล่วงลงบนพื้นดินแล้วร่างของเขาก็ล้มคลืนลงกลางถนนสิ้นใจตายทันที เขาถูกกระสุนปืนเก้ามมที่หน้าอกผู้คุมอีกคนหนึ่งยืนตะลึงและรีบยกมือทั้งสองขึ้นยอมจำนนด้วยความรักตัวกลัวตายเสือดำเริ่มเป็นเสืออีกแล้วกิริยาท่าทางที่หงอยเหงาเปลี่ยนแปลงเป็นคล่องแคล่วว่องไวเขาเผ่นเข้าประชิดตัวผู้คุมและจ้องรีวอลเวอร์ทั้งสองกระบอกหมายระดับหน้าอกผู้คุมคนนั้นใบหน้าของเจ้าพ่อกาญจนบุรีทะมึงถึงน่ากลัว ไอ้น้องชายถ้าแกยังไม่อยากตายแล้วก็ไขกุญแจประตูช่องเหล็กออกเดี๋ยวนี้ พูดจบเสือดำก็หันมาทางหมู่ข้าหลวงและผู้อำนวยการเรือนจำแล้วจอมโจรก็ยิงขู่อีกสองนัดเป็นการทำลายขวัญยังผลให้พวกข้าหลวงแตกกระจัดกระจายล่าถอยไปชิดประตูชั้นใน เจ้าหน้าที่ผู้รักษาประตูตัวสั่นงันงกรีบปฏิบัติตามคำสั่งของเสือดำทันทีปลดพวงกุญแจออกไขประตูให้ขุนโจรโซ่เส้นใหญ่ถูกดึงออก เปิดประตูออกรพินออกคำสั่งอย่างเฉียบขาดผู้คุมต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเขาอีกในเวลาเดียวกันเสียงปืนเล็กยาวก็ดังขึ้น สามสี่ นัดเจ้าพนักงานตำรวจหมู่หนึ่งวิ่งออกมาจากประตูชั้นในและใช้ปืนระดมยิงมาที่รพิน ด้วยสัญชาตญาณอันว่องไวของเขาจอมโจรพาตัววิ่งออกไปพ้นประตูชั้นนอกได้ รถสองแถวขนาดกลางสองคันซึ่งเป็นพาหนะนำบรรดาข้าหลวงมาเยี่ยมบางขวางจอดนิ่งอยู่ริมถนนห่างจากหน้าประตูเรือนจำไม่กี่มากน้อยคนขับทั้งสองยืนอยู่ข้างๆรถและมองเข้าไปในเรือนจำด้วยความตื่นเต้นกับเสียงปืนที่ยิงต่อสู้กันเมื่อเห็นรพินวิ่งตรงเข้ามาคนขับทั้งสองก็ตกตะลึงเสียขวัญขุนโจรหยุดชะงักยกปืนพกจ้องคนขับรถ ใครขับรถคันนี้ไอ้น้องชายเขาถามอย่างดุดันชายหนุ่มร่างบอบบางตอบด้วยเสียงสั่นเครือผมเองครับดีละขึ้นไปนั่งบนรถและพากันไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดกันคือเสือดำที่แกรู้จักชื่อดีแล้วเร็วถ้าขัดคำสั่งของกันแล้วก็กันยิงแกเด็ดขาด ไม่มีทางใดที่จะขัดขืนได้คนขับรถรีบขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับอีกคนหนึ่งที่ขับรถคันหน้ายืนนิ่งเฉยเหมือนรูปหุ่นใบหน้าซีดเผือดเพราะความกลัวรพินวิ่งอ้อมมาทางหน้ารถยกปืนพกในมือขวายิงยางล้อด้านขวาของรถยนต์คันหน้าหนึ่งนัดเสียงยางกับเสียงปืนระเบิดขึ้นพร้อมๆกันแล้วจอมโจรก็กระโดดขึ้นไปนั่งเคียงคู่กับคนขับ ฟาโก้ถูกสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์แล่นออกจากที่อย่างรวดเร็วเจ้าพ่อกาญจนบุรีจี้ปากกระบอกปืนแนบไว้ที่เอวของคนขับรถเขาเชื่อว่าเขาพ้นอันตรายแล้วรถยนต์อีกคันหนึ่งถูกเขายิงยางแตกไม่สามารถจะติดตามได้และที่หน้าเรือนจำก็ไม่ปรากฏว่ามีรถยนต์ของใครอีกแม้แต่คันเดียว ฟาโก้พุ่งปราดราวกับลูกธนูข้ามสะพานตรงมาทางแยกท่าเรือเลี้ยวซ้ายตัดตรงออกนอกจังหวัดนนทบุรีขุนโจรยิ้มออกมาได้ถอนหายใจโล่งอกการแหกคุกของเขาสำเร็จผลโดยไม่ยากลำบากอะไรเลยโชคช่วยให้เขาได้รับอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งใบหน้าที่เคร่งเครียดเปลี่ยนเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสแต่คนขับรถเก๋งกลัวเขาอย่างที่สุด เร็วกว่านี้อีกหน่อยน้องชายเขาพูดกับคนขับด้วยเสียงปกตินึกว่าช่วยกันเถอะเอาบุญกันไม่ได้ตั้งใจที่จะหลบหนีคุกหรอกแต่เหตุการณ์มาทำให้กันต้องหนีคุกและก็ประกาศตัวเป็นเสืออีกเร่งน้ำมันอีกหน่อยนั่นอย่างนั้นขอบใจมากไอ้น้องชายกันเป็นหนี้บุญคุณของแกเพราะแกช่วยกันพ้นอันตรายกันจะไม่ลืมบุญคุณของแกเลยทำใจให้เป็นปกติเถอะการรับรองว่าถ้าแกปฏิบัติตามคำสั่งของกันแบบนี้กันจะไม่ยิงแกเป็นอันขาดแต่ถ้าขัดขืนก็จำเป็นจะต้องฆ่าแกไอ้น้องชายแกคงรู้ดีแล้วสินะว่าเสือดำน่ะมันยิงคนง่ายเหลือเกิน คนขับรถยิ้มอย่างแห้งแล้ง โปรดเอาปืนออกห่างจากเอวผมเถอะครับพี่ดำผมใจไม่ดีเลยเขาขอร้องอย่างน่าสงสาร ผมยินดีช่วยเหลือพี่ดำพาพี่ดำไปส่งสุดแล้วแต่จะให้ไปส่งที่ไหนไม่ขัดขืนหรอกครับ รพินหัวเราะชอบใจปฏิบัติตามคำขอร้องของคนขับรถหนุ่ม ไอ้น้องชายกันต้องการไปกรุงเทพแต่อย่าไปตามเส้นทางนี้นอนนอนเลี้ยวซ้ายมือที่แยกนั่นตรงไปทางเมืองปทุมแล้วก็ไปเลี้ยวขวาตัดออกทางบางเขนผ่านหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ช่วยพากันไปส่งแถวสามเสนไหนก็พอกันจะขอบใจแกมากไอ้น้องชายครับครับผมจะพาพี่ดำไปส่งแต่ถ้าตำรวจเล่นงานผมผมจะทำยังไงดีล่ะครับช่วยผมคิดหน่อยดีไม่ดีผมถูกรวบตัวก็จะทำให้ลูกเมียผมเดือดร้อน รพินยกมือขวาตบบ่าคนขับ แกจะวิตกอะไรไอ้น้องชายตำรวจเขาสอบสวนแกก็บอกเขาสิว่าการเอาปืนจี้แกเท่านี้ก็สิ้นเรื่องไม่น่าจะต้องมาถามเลย คนขับรถถอนหายใจหนักๆเมื่อใกล้จะถึงทางแยกเขาก็เบารถให้แล่นช้าลงและเลี้ยวซ้ายมือไปตามถนนยาวเหยียดซึ่งตัดตรงไปปทุมธานี ฟาโก้วิ่งไปในอัตราความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง รพินหันมามองดูข้างหลังรถตลอดเวลาไม่ปรากฏว่ามีรถยนต์คันใดติดตามมาเลย เขาปลอดภัยแล้วเพิ่งรู้สึกตัวว่าขณะนี้เขาผ่านพ้นขุมนรกออกมาได้รอบๆตัวเขาคือโลกอันสวยสดงดงามชีวิตย่อมหมุนเวียนไปตามพรหมลิขิตเขาไม่เคยคิดที่จะแหกคุกตั้งใจจะก้มหน้ารับกรรมไปจนกว่าจะหมดสิ้นแต่แล้วเมื่อเขาทราบข่าวจากลูกบุญธรรมของเขาว่าทัศนีและลูกสาวของเขาต้องตกเป็นเหยื่อกระสุนของเสืออินแห่งนครพนมรพินก็เริ่มต้นคิดหลบหนีจากบางขวางจนกระทั่งโอกาสเปิดให้เขาในวันนี้และชั่วโมงนี้แต่เขาก็หวุดหวิดจะถูกยิงตายมันเป็นการเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิต ขณะนี้เหมือนกับว่าเขาตัวคนเดียวในโลกรพินไม่มีญาติพี่น้องหรือมิตรสหายแม้แต่คนเดียวในพระนครเขาไม่อาจจะไปหาอาคมเพื่อนเก่าของเขาได้เพราะร้อยตำรวจโทมนตรีลูกชายของเขาอยู่ที่นั่นถ้าหากว่าเขาเผชิญหน้ากับมนตรีแล้วอัศวินแห่งกองปราบพิเศษก็คงจะต้องจับกุมเขาตามหน้าที่ในฐานที่เขาหลบหนีคุกดังนั้นรพินจึงคิดที่จะช่วยตัวเองเขามีเงินติดตัวอยู่ในราวสองร้อยบาทเท่านั้นกับรีวอลเวอร์สองกระบอกซึ่งยึดเอามาจากหลวงทันธการเขาตั้งใจจะหลบซ่อนตัวอยู่ในกรุงเทพหนึ่งคืนและรุ่งขึ้นก็จะเดินทางมุ่งตรงไปยังนครพนมเพื่อล้างแค้นแทนลูกและเมีย